ได้เลย
เฮ็ดได้ทุกอาชีพ เขาหาว่าเรา ทำไม่เป็น ค่อยๆ จงกลางก่อน น้ำใส่ ทีละโจกกันวะ โหเด้อคนไทย คนไทยสิเนื้อหอมตอนนี้ กับตอนดัง มีอยู่สองอย่างคนไทยตอนดังกับตอนมีเงิน เนื้อหอม ถ้าเขาบ่มีนี่เขายำอย่างเดียว เลยนิสัยคนไทยเป็นจั่งซี้ ยังอุ่นใจ ใส่ทีละสองโบก นั่น คือสิบ่แล้วดอกมั้ง
เออไม่เห็นเลย โบนาด่วนปิดผ่าเลยวะ
เป็นหยัง
อ๋อ
คงจะพอเองเนาะ
จริงๆโบนาปิดก็ได้
เอาออกก็ได้ปลด
อ่อนนะ
ปลดออกก่อน ลงมาแล้วมา ไม่ต่อไปสิเป็นกรรมกรตัวบัดนี้ หาเรามาเราสองเท่า
เอาเด็ก ถ้ามันแล้วไม่ง่ายแต่เดี๋ยวมาตัว ก่อนเกิด
มันคือไปดาวบ้านเด้นี่ ดาวบ้านพายกระเป๋าเขาไปอยู่ได้เลย
ยันไม่เห็นก็หาว่านานๆทำไม
ว่า
เอามาหน่อยก่อน
ก็มีแต่ มันสิดิ้นเฮ็ดหยังเนาะมนุษย์ก็ได้ ยามดังมีแต่คนเนื้อหอม เก่งเด้คนไทย คนไทย ต้องไปเบิ่งไก่ ไก่
ก่อนว่า
เจ้าของเป็นผู้ดันเจ้าของ โซ่หูสูตรเบิดเป็นหลังแล้วเป็นหลังพอดี บ่เป็นตะขับรถเด้อ ก่อสร้างก็เป็น
ต้องใช้เส้น ใส่ใช่ปะ มันเยอะเกินเยอะเกิน
แล้วแล้ว บริษัทพันล้าน เฮ้ย
เอาเชือกผูกเอาอีกเส้นหนึ่งดีกว่าปะ
ฮะ
เดี๋ยวใส่เชือกอีกเส้นหนึ่งเพราะว่า ถ้า2 เมตรมันไม่ถึง2 เมตร 30ต้อง2 เมตร 50ขี้เกียจลื้อ
เลือดไหน
เส้นหนึ่งขาดไปเอาเลย
เลือดไหน
เพราะว่าลื้อ ไอ้ข้างในเนี่ยกระเบื้องยาวแค่เส้น
บ่ โอ้ย
ลื้อเอา
ขอฮ้อนแล้ว เฮ็ดไป สอง
เชือกอีกเส้นหนึ่งเอา
คนมันก็มันมีแต่มาตินั่นแหละ ไปออกซอยอยู่ยังติอยู่คนก็ได้ ยากยังนำเฮาเถอะ สมชื่อว่ามนุษย์ ขี้ติขี้คุยขี้เว้าขี้เว้าคืน เนาะ